จงเชื่อฟัง จงสงบ จงเชื่อฟัง
เสียงนี้มันดังทุกคืน ในที่ที่คนเขาไม่กล้าแม้แต่จะเฉียดเข้าใกล้ ช่วงสงครามเย็น มีข่าวว่าเขาทดลองควบคุมคนด้วยเสียง เสียงที่เข้าในหัวซ้ำๆ อยู่แค่ว่า จงเชื่อฟัง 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 บางคนว่านี่มันคล้ายโครงการ MK Ultra ของฝรั่ง แต่นี่มันเกิดขึ้นจริงในแผ่นดินเรา คุณตาคนหนึ่งเล่าว่า เขาได้ยินเสียงนี้อยู่ 7 คืนติด แล้วฝันซ้ำกันทุกคืน ฝันว่ามีใครสั่งให้เดินเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่า ที่มีเสียงจากลำโพงก้องไปทั้งห้อง
จงเชื่อฟัง จงสงบ จงเชื่อฟัง
ปัจจุบัน อาคารยังอยู่ สายไฟบางเส้นยังต่อกับลำโพงตัวเดิม และเมื่อคืน เสียงนั้นมันกลับมาดังอีกครั้ง
จงเชื่อฟัง จงสงบ จงเชื่อฟัง
ใครคือคนเปิดเครื่อง แต่ไม่มีใครเข้าไปใกล้ที่นั่นแน่นอน นี่คือเรื่องเล่าห้ามเล่าจาก MC หลวงพี่ ถ้าคุณเคยเจอสถานที่ลี้ลับแบบนี้ แชร์ให้เรารู้ แล้วเราจะตามไปเปิดเผยมันด้วยกล้องของเราเอง
ติดตามเรื่องราวลี้ลับเรื่องต่อไปกับ MC หลวงพี่ได้ที่นี่ แล้วเจอกัน บาย
จงเชื่อฟัง จงสงบ จงเชื่อฟัง